ฮัลโหลทุกคนอยู่กับช่องรัตสเตชั่นมื่อน,นี้เป็นมือพักขั้นของพวกเราเนาะว่าเข,าเขาเียมเขื่อนแกงน้นไม้ไปแล้วเดี๋ยวสถไทยให้เบิรงทันทันถ่ายเนะาะสถไทยให้เบิรงตอนเฮ่าสีแกงน้นไม้กินตอนนี้นะเฮากําลังสีมาเอาบังหงอยู่อยู่สวนเฮานี่แหละเนาะอยู่ในเฮื่อนเฮานี่แหละเฮาปลูกไว้เดี๋ยวแบบหนึ่งเดยวก้อนอื่นต้องเอาไม้ก่อนเนาะทุกคนเอาไมเา้เอาไม้เพื่อไปแม่นัาหุึ่งเนาะต้นมันกับบริสูงดอกเดียว ไปเบื่งกันเลยนี่ไม้เขากันยาวเลยแดดก่อนนี้นะสิแกงเราไม้กินกับสมองหูงกหนวดลามึกเดือมือแาวในไปตลาดมาอันนี้เข้ามาแบบหอตต้นมะฮูเขาแล้วนี่เอามากได้ดีอุย้ยมังนี้แล้วกันมักนี้หรือมักนี้วะอ้ยมังนี้แหละใหญ่พูดว่วจังนี่ออ้ยโอ้ ตกแล้ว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 เอากระอยเลยมาห่งมาแล้วทุกคนเดี๋ยวสิไปพักพ uh ักพักปอกปๆอกปลอกเดี๋ยวฮัลโหลทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง last station วันนี้เขาสิมาเห็นอย่างละริตามืันนี้เขาสิมากินแกงน้อยกระแสนใส่เห็ดปวกใส่โซ่บังดูนี่ใส่เบังเห็ดปวกโอ้โดอก เฮ็ดเน่เฮ็ดปัวมันก็แบบเฮาต้มจนน้ำซุกนะอันนี้มีหน่อไม้กระแสนะมีแต่อยู่อันพักเฮาเนะมีอยู่แขวนขมวนกับแขวนสวรรค์บางเมืองเนาะเป็นของกินเป็นอดแบบอ่อนๆแบบนี้ออืเรียกวมาของกินน่ากินตำตำหมหุ่งด้วพี่น้องกับนวดํามือกับปู่อารกับกินกับข้าวปูนอีกแต่ว่าตําค่อนข้าอยากจะเผ็ดน้อยนึงมาแต่ว่ากินได้ซึ่งกินได้เนาะ เลยกับพักต่างๆนานาหลายอย่างเ้าซื้อมาเมื่อเช้านี้ไปตลาดสดมาเกษตรเอ้ยผักบงเอ้ยเต็มเลยนะจ้ามาเดี๋ยวเขาจะมากินเลยเนาะอันนี้คือวัตสบิโอเคเฮ้ยข้าวเหนียวคือขาดอะไรก็คือต้องข้าวเหนียวมิลเล่ปั้นข้าวไทยเดี๋ยวเขาจะมากินลเดลอมาเดี๋ยวกินข้าวตำกันทุกคนวิวดีมากกิลเล่นนะ ตาลาหมึกบะอืมบอืมอืมผัะกกระเจียผักกระเซียอันนี้ขัวกรมักอืมมากอันนี้นะหมากลวอะอืมปลาปูนัำตามะเือเแบบบา ไม่รู้จักคือดีอืมกนกับบะโตกแดดกับโบะแห้งขนาดแบบเหมาะแก่การแบบปิกนิกแมนทั้งเกิดว่าสองจานสิมิแต่มีโนนัวต่ำเนาะเวลาเขากินเหมาะบุคคลเสียงเมนูอย่างเป็นอันนี้เขาเฮ็ดเองหมดเลยเดี๋ยวทุกคนแมนอืมน้ำต่ำกระทึกส่งตอนนี้มันบอกสีขาวแะ่ดูดเขียนตื้เต้ต้องขาวเลย คือหยดโคตรอ่อนเลยน้ำมันกระแสนหยดโคตรอ่อนกินกับเห็ดปวกบบกิวแซะบบกิวแซะบบกิวตัวชิบหายไม่หมอนต้มน้ำมันและเห็ดไฟไม่หมอนทุกคนมาเรจะไปนอนแต่ว่าเห็ดป่วงแซบแห่มันอ่อนอืมย้อนมันแห่อมันี่ยแบบกินแบบปวกกับแบบ แซ่บๆจ้ะให้ปวดเมื่อไรของหายยากกันนี่น้อใหม่ก็แสนกับน้องใหม่ก็แสนนี่วีระเทือนนะมันอ่องอ่ะแม่ส่วงเดือนหกเ้ยเจ็ดแปดเก้านั่นบอกแม่ให้ปวดก็คือกันแม่หายอยากคือฉันเผ็ดแพงมากเลยนะให้ปวกรู้ใครปะสำหรับเฮารู้ใครอ่ะ แตงมัสมิะงแสนังแสนสันกิจกับประมาณจักจกับสี่อยบาทตัวนึงหนกจประมาณเกือบสามรอยอะบุหอนอะสองร้อยสองร้อยสองร้อยป่โอ้มึกคนใหญ่เลย ม,มันก็จะมีวกองมแมลงวีมแมลงวันมานะจ๊ะแขกที่บริษับเซอร์นอ้อมงหุ่นก็อยูส่สวนเขาเองใส่น้ำเกลือด,ดิใส่น้ำเกลือด,ดิปลอดภัยหมนห่วงอ่อ,อนถึงเ่อะเลยแต่แ้ว แจ่แห้งกระดมัอร่อยละโบบ้าไปอีกอืมมาตืมอันนี้คือการั p เลเวลที่แท้ทูนะจ๊ะแหมเชื่อกาะเกษตรใช่นี้เขากันมากเอยวมืนอ้เขาไป่ได้ไปใส่ดูเพื่อนเขาสิไปพบปะเพื่อนพี่ท้าวสองคนไันเลยอืม บสุดซีมมอคโคพูอารามเจ้าไปกินกตัโอ้ยสุดยอดเลยมอคโคููกับตําหูค่ะคือแบบมันคือที่สุดอ่ะมันคือสวัสด์เลยแหละรสวสับมันเป็นอะไรซอสเบงซีซีมตอเบแลมอคพอันนี้ต้องเบมูจบกินไปเลยคำใหญ่ๆนี่มอคโครูต้องเซ็บ <c oughs> โอ้โหสามยอดเรียนลวกลวกอรบ้าค<ม>ร<ม>ับบอ่อนๆนะคุอ่อนทุกยอดเบืองไปข,ขึ้นมาคือหนามยันยุกดีละอันนีบ้บอกหากระเดีนะคือ่ออเดีย๋ยวเด้อขออนุญาต เนใส่เซฮิตวกคือแบบปังไม่ไหวเพราะว่ามันมีแต่ยุทธะแค่เอ้ยขมวนเอ้ยแม่แล้วนะแม่แลยรับสว่า์บางเมืองด้วยะต่ยาวไปถึ่งในมีเดฟเกี่ยนกระถิ่นเน้นๆก่อนเอาเลยเอาแบบจุกจุกจุกเลยจ้าข้าวหัวเป็นอย่างไัจริงเพ็ทให้เพราะว่าข้าวหัวมั แม่หักพริกขัว่วเป็นมักพริกเป็นมนกพริกดแดงๆนันสดๆน,นั้นคือแบบท้องคือบวบไหวแล้วอันนี้คือแตยท้างคือกินข้าวปุ้นกับเกงหนาม้อร่อยแม่ <c oughs> แจะเข้าไปเลยล่ะ <c oughs> อืม,อม ปลามึกปลาหมึกจ้าจำน้ำปลาน้ำปลาแดงนะปลาหหญิงคอฉันเพศอะหนวดใหญ่ให้หนวด mười lăm mười lăm rồi Cái tông lăm mười lăm rồi Nó mười lăm mười lăm mười à, mười kè hả? lăm mười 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 lăm เนาะขอแบบสลับมือกับไม่คิดทูอืมสลับอ่ะขั้นใส่จมือเริ่มกับบอลลูนอีกอเจอแล้วแบบนี้หอมแล้วมันเผ็ดทนความเผ็ดขึ้นอีกคิกนี้แบบบานเดิมเลยอาหารกับแบบบานคนกับแบบบานอ่อนถ้ากินมันหมักเกลือาจะดื่มอ่อนโอเคนี่แบบนี่หมักน้อยนี่ดีอ่อนแหละ เสร็จคือแบบกินไปเล่าไปบอกมันจริงแบบมีสตอรี่มันบ่มีสตอรี่อันนี้คือบ่มีส่วนรมอย่างเลยสองออคือมีประสบการณ์ที่เล่าบ่สองอือมันข็จากเราเรื่องไปนั่งกินไปนั่งนสามน่ยคอยเล่ากันไดไไปตอนสมัยค่อยเป็นนักศึกษาเนาะ คอยหาอยู่มาละหาไราเนาะคอยไปเหียนเบียดเนาะจอดไปเหียนอยู่โหจิมินหรือว่าไสงอนเนาะแต่ส่วนใหญแบบยื่งของ้าเราเขาจีบเาให้แต่งกินเนาะเขาจะซื้อกินถนะแต่ว่าพวก่อยกับลักเพ็ดเนาะเพราะว่านักศึกษาจีนนักศึกษาเวียดกับลักเฮ็ดคือกันแต่ว่าส่วนใหา่นักศึกษาลาวละสิรักเฮ็ดแบบเ็ดหลายเมนูนะ มันกินน้ากันนี่เนาะแต่เขาเจ้าะค่สิเข็ดเมนูเดียวเลยแต่ก็แบบเดียวเท่านึงไปนี่นะข่อยจะตอนนั้นแหละข่อยอยากกินหน่อไม้เพราะข่อยนี่ยแล่นอกกับมูราไปแหละอยากกินแกงหน่อไม้เว้ยแบบหน่อไม้หาซื้อบนย่างนอนอยู่ตลาดสดหาอยู่แถวหัวผักเนี่ยแต่ว่าอย่าหน้งเป็นอย่างที่หายนะตอนนั้นก็คลื่นแล้วอ้าวเขามีแกงเขามีหน่อไม้สีมาแกง ใส่อันแบบใส่เฮ็ดไส่อย่างซื้ทุกอย่างมันมีเนาะข้าวเบื่อมันยังหาได้อยู่แล้วเนาะปลาแดกเบียดอยู่เอากระกิบปลาแดกเนาะเป็นปลาแดกกระป๋องนะแหล่โอ้จะมีแกแหล่เอาสิหายานางได้ไดไดบังเอิญไปเห็นยานางทางหัวผักแถวอันมึงแม่หอวผักตัวเองเหรอพูดมากร่อยขี้จักไปมักเอิญเกิดแม่ต่ำแคลมขมแพงอะของหอวผักนักศึกษาที่เฮียน หมวดแบบขนาดที่แบบเกี่ยวกับกเกษตรนะนะภักวิชา,า,ากเกษตรเลี้ยงสัตว์อ่างนะเป็นโรงเรียนเฉพาะเลยไนดะ้นะฮะมันมี้ลหารเฉพาะกับไปแล้วทางไปของภักเขากระบ,บิดเอาเขาก็งงเลยวา่าเหดอยังกระบ,บิดบิดบิดมาบิด,บด,บด,ม,าบดมาแล้วก็มาแกงทำไมแล้วก็ได้กินแกงทำไมที่คล้ายคืออยู่ราวเลยเพราแต่ว่าบริษัทสักแงงเขาก็ใส่พักอื่นแทนเนี่ยนะแต่มันบริโภคพักแงงเนาะอกะ กนี่ได้กินนะแค่อยแบบคืออยู่ลาวเลยก็คือซื้อมาแล้วกัลักเทสกกกะมีคนเอาไปแต่ลาวที่ไปเป็นลุ้นเอื้อไม่อยากก่างกะยืมกันไม่อย่างเอาต่อไปนะต้วบุตรก็คือเ้าอยากกินอาหารลาวกับอย่างเง้ยครับถ้าให้กินกระลักให้กินไม่เคยถึงจับได้เลยตอนเทสจุ่มจีนยังก,กินเลยกะันถ้าจะถึงยึดหมอบอกแขกกระสุดยึดยกระตะไปแล้วเราก็ส่งคืนเดินดนไป กับบริษียมาสำรวจผู้ด,ดูแลเขงพักนักศึกษาแหละคขาลาบอ่ะนขาเวียดอาจารย์เวียอากาศหยิบไปประมาณที่นก่งสองเหตุประขออเมริกาคืนเจาก็ให้ค่อยบ้านนักศึกษาเราที่เฮียนอยู่ตางมะเทือว่าคนเราที่เฮียนต่ตงปมะเทศอกห,หิวอาหารเหลแหเลย แบบยุลราเขาก็บม่ได้ยากแล้วเนาะเขาอ,อยากกินอาหารแบบของประเทศอื่นแต่ว่าในเวลาเขาอยู่ไปอยู่ประเทศนั้นเขาก็กินอาหารของประเทศี่าเละคนเฮาโมหูความพอดีเลยบ่เข้าใจตัวเองอีกโ<ะ> <c oughs> มโหสิเ่าอย่างเคยเราตะนี่แหละจ่ไม่มีอย่างสิเ่าหรวะเขาเห็นจะเจะเ้าจนแล้เจ้าเราเลยเขาทำนาะ มันก็ขิบนะแต่ตอบปที่มันตัดแล้วรูเบียกับมียานางเกิดขึ้นเองมันมันเป็นธรรมดาเลยมันเต็มเลยแห้งเอานะไดนกับบเบิดว่าเขาจะบะเบ็ดปงกินหรอก็บเเห็นไผ่ามาเอาได้มีแต่ห้าวไปเอาคืบอกจะเคยกินอาหารยังเปิดต่บอกที่เบาเคยกินเอาคิดว่าถ้านอาจจะเคยกิน <c oughs> เคย อนอยุเวียเค่อยกินเนื้อกะใต้แบบเนื้อมันมันคือสินดาดคือเอามาดาดยูฮานจำเป็นปสีนของกระต่ายจำเป็นปสีนของกระต่ายเทียวออ <c oughs> แต่บบได้กินหมาได,ได้เคยกินหมาได้ <c oughs> แล้วก็เคยกินกอยกระป๋อมอใส่หมกน่วลโบเคยกินมูคนลาใครเคยกิน ก็ได้ลองหลายอย่างอยู่แต่ว่าหมูคนเราที่เป็นผู้ชายมันก็ให้ให้กินเนาะแต่ว่าบางคนให้กินฮอตซินแคร์ผู้ใดหมูคั่วลาก็กินยูเวนตนแอะเดมเป็นฐาร์ดแต่ซินมาเนี่ยกับหมูคั่วเราเคยกินก็ไม่หายกันแบบเยอะค่อยเคยได้กินอันที่แปลกกับมันซินกระต่ายกับอันก้อยกระป๋องใส่มะม่วงอะไรเจ้าเดียเขาบุกเคยเลยบุเคยนี่ประสบการณ์ของเราแบบประสบการณ์ตัวใด กินหารตักแป้งแล้บอเคยบ่มีบอเคยกินอาหารเนะืต่งเลยเฮ่อ จะมือแบนึงบางครั้งที่ได้ใส่หมกผิดหลายนะแต่ผิดผิดไง แล,ล,ล้วจ้าควมันหมดแล้วเด้อเพ็ดอยากให้เพ็ดน้อยๆลอกินไหมจะเป็ดปุอยเห็ดปว๋เหบอหวานเสีย หวานน่าไม้นี่กวบ,บาหวานน่าไ,ไม้กระเซ็นโอ้หน่อยอย่เลยเผ็ดเนี่ยทุกคนม,มันต้องเผ็ดของหอนอะ่ะขอบัน <c oughs> ว่าเวลาที่สูงมาเอาเป็นว่าชิมน,นี้เขาพอสมนิกระเนาะมันเผ็ดแห้งนะว,วจัดาการแก้จัดการให้มันด้วยเทว่าอันนี้นะจะบวชเกมไปกินต่อเลยเ <c oughs> พราะว่าไม่ต้องเสแปรเพราะว่าวมันเสแปแห้ง แกนอมักระแสนใสเห็ดปวเ็ดปัวเป็นหมกมันกระลายแล้วน้ำเนาะมิเกใถ้าทุกคนแบบอยากให้พวกฮาเห็ดหยางแบบกินนั่นกินนี่หรือว่าพวกฮามาเล่าเรืืองบอกเอาเรื่องแบบใดประสบการณ์ชีวิตบอกหรือไม่หยางนะก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้ออยากให้เขาไปกินกินหยางยู่ใส่คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อถ้าไปได้กระสิไปห้ได้กระสี สำหรับคิมนี้เขาขอลาก่อนเพาะเขาพิดแหงเนาะขอตัวไปจัดการให้ถ้าทุกคนมากกนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ให้ส่องอลาสเตอร์น่เด้อสำหรับมือนี้ไปก่อนเลยนทุกคนอิ่มแห้งบ๊ายบาย